สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้จะมาลองเหรียญที่จะให้แชงใส่นะครับ ว่าจะแก้ทางกราฟได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ชอบคิดอะไรแบบนี้เนาะนี่บังเอิญเจอพี่เขียวนะครับ เบอร์หนึ่งเรือเราพอดีนะครับผมน่าจะมาทำพี่เขียวซวยนะครับ เพราะว่าเรา test เหรียญอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะมาดูนะครับนี่คือเหรียญที่ใช้นะครับผมก็จะบวกไม่เยอะครับ skill หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ skill สอง ยี่สิบ แล้วก็ Capture Speed สิบสี่ มีแค่นี้เลยครับเออแต่ว่าเอ้ยมันจะใช้แก้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ มาเริ่มจากเหรียญแรกที่จะเป็นเหรียญ key ของเรานะครับผมก็คือเป็นเหรียญ อุซบเนาะอุซบของตอนอาราบัสตาครับตอนที่มันโดนอัดนุ่มๆอะเนาะ ก็เป็นเหรียญอีเวนต์พิเศษนะครับที่จะได้แบบอัพยังไงก็ได้สามดาวหมดซึ่งผมจะลองมาใช้ครับจริงความสามารถมันแปลกๆนิดนึงเนาะก็คือเมื่อเราโดน damage มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หรือแรงกว่านะครับของ Max เอช พี เนี่ยเราจะเด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทำไมถึงใช้อันนี้นะครับเพราะว่าผมกล่าวว่าเดี๋ยวพอผมโดนกราฟตีเนี่ย damage มันแรงอยู่เลยครับยังไงก็เกินสามสิบใช่ไหมเราก็จะล้มไปเหลือเลือดหนึ่งใช่ไหมแต่เลือดมันก็จะเด้งขึ้นมาครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้เวลาโดนตีอีกแรงกว่า Max เอช พี แล้วอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเนี่ยก็เด้งอีกนะครับก็เลยกล่าวว่าเฮ้ย ต้องไม่มีวันตายแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปกันเนาะ เหรียญต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเนาะไม่รู้ทำไมนะผมชอบไอเหรียญนี้จริงๆเลยก็คือเมื่อเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะบวก cri เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือผมกล่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอเราโดนตีหรือเลือดน้อยปุ๊บหรือเลือดหนึ่งเนี่ยเพราะเราน่าจะเล่นแบบเลือดอยู่แถวๆแบบ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะ ได้บวก cri มานะครับแล้วสมมติเราฆ่าได้มันก็จะด้วย skill สองมันก็จะบวกมาห้าสิบใช่ไหมเราก็จะเหมือนได้แบบบวก cri ได้เรื่อยๆครับพอเลือดลดมาก็บวกเลือดลดมาก็บวกแล้วเลือดพอเป็นเหรียญเนี้ยเราอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้จริงนะเพราะว่าผมเอามา test เฉยๆว่ามันได้ผลอย่างที่คิดหรือเปล่าเนาะ ก็ก็กะว่าเดี๋ยวจะ up cri กับ attack เลยคือกูไม่ต้องอึดใดๆทั้งนั้นนะกูจะสู้ด้วยเลือดน้อยๆอ่ะพอโดนตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเลือดเรายิ่งน้อยยิ่งไม่อึดใช่ไหมแม่งยิ่งโดนแรงใช่ไหม เราก็ เราก็ได้เด้งเลือดรัวๆเนาะล้มปุ๊บเด้งเลือดล้มปุ๊บเด้งเลือดนะแล้วเราก็พอฆ่าได้ปุ๊บเราก็จะเดี๋ยวเลือดต่ำมีบวก cri เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดีนะครับเหรียญนี้เคยคิดไว้ตอนแชงมาใหม่ๆแต่ว่าพอมันมีบวก cri แล้วเนี่ย แม่งโดนน้องงูเตะแล้วปั๊บหายนะครับผมก็เลยพับไปเนาะ ก็เอามาลองดูว่าจะเป็นไงโอเคเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไป เหรียญนี้นะครับไม่รู้มันจะเข้าแก๊ปอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือเมื่อคือเป็นเหรียญเป็นอุซบด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้ง Straw Hat Pirate แล้วก็ตัวเอ่ พลซุ่มยิงเนาะมันก็เลยจะได้มีบวกดึงธงเร็วมาบ้างนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นเนาะแล้วก็ skill สองที่เป็น skill key ของแชงยี่สิบ แล้วก็เมื่อตี cri ครับก็จะย่น skill สองซึ่งคือเราเน้น skill สองถูกไหมครับ ก็เลยเข้า gap พอดีเลยถึงถึง tag อื่นๆจะได้ไม่เยอะเนาะแต่ว่าเฮ้ยเราเอาเอามาเล่นในช่วงนี้ได้หรือเปล่านะครับก็คือเลือดน้อยปุ๊บบวก cri บวก cri เสร็จตีเด้ง skill สองเด้ง skill สองอมตะ กลับมาใช้ skill สองได้โดนตีเลือดต่ำกว่าหนึ่งไม่ตายฮะโอ้โหมันช่างเป็น combo ในฝันที่เกิดไม่ยากด้วยนะ นี่ถ้าแบบใช้ได้จริงนี่อย่างฟินเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวมาดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู gameplay ไปเรื่อยๆนะครับนี่เรามีกราฟอยู่ทีมตรงข้ามแล้วเนาะ ก็จะเป็นเป้าหมายหลักเพื่อเราไปลุยนะครับมันจะกระตุกนิดนึงนะผมรู้สึกว่าพอ record แล้ว แล้วพูดเนี่ยโทรศัพท์เหมือนมันเริ่มเก่าแล้วมันมันก็เลยกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงตรงที่แบบผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะ pause เนาะ โอเคมาเริ่มกันเล็งก่อนทำไงดีครับ dodge ปุ๊บอ่าได้ perfect dodge ครับคามูซารีไปก่อนไม่อ้าวตายยังไม่ทันใช้ skill สองเลย เสียดาย <laughs> โอ้อุตส่าห์จะไปลุย พึ่ง perfect dodge ไปเองโดนซะแล้วผมต้องสลับมาเล่นจาบานะเพราะว่า ไม่ไม่ได้อยากแบบถ่วงเพื่อนมากนะครับตัวแชงก็เออเตะไปดีล่วงไปเลยจาบามันแก้ทางได้นะครับ นี่กราฟมันยังกราฟมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันมันเติมช้านะ buff มันอะคือถ้าเรารีบฆ่ามันตอนเกิดเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับอืมรู้ทันแต่หลบไม่ทัน โดนล่วงเลยครับ ไอ้ปาร์ตี้ผมจะน้อยนิดนึงนะฮะนี่ผมใส่เป็นกลุ่มหนวดขาวนะครับเพื่อให้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว buff นานขึ้นเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ปาดไปก่อนนะครับช่วยเพื่อนให้เพื่อนคิวขอเหอะ อ่าเก็บได้นะครับ เค โอ ไป เดี๋ยวจะมีอยู่สองช็อตนะครับในคลิปที่ว่าผมน่าจะต้อง pause ให้ดูนะครับว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะครับเนี่ยเรามาบวกแล้วมีกราฟมีนี่เนาะ นี่ขีติดแล้วเห็นไหมเลือดต่ำขีติดเนาะ แทงไปก่อนนะครับขอติด buff โดน เดี๋ยวจะโดนกราฟซัดละตุ้มโดนกราฟซัดเนี่ย จะเห็นว่าเราเลือดเด้งมาแล้วนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เดี๋ยวก็มาดูกันต่อว่าเราโดนอีกทีจะเป็นยังไงนะครับ ลุกขึ้นมานะครับเตรียมบวกต่อกาเล็กซี่เห็นความแตกต่างตรงนี้ไหมครับเลือดไม่เด้งว่ะเพราะว่า damage มันไม่ถึงนะครับผมซวยแล้วไงครับโดนล่วงไปเลยครับตอนตอนแรกก็ยังงงครับเพราะว่าดูไม่ทันครับตอนเล่นมันก็แบบนัวเนียนัวเนียอยู่เนาะ ก็เลยไอ้เหี้ยแม่งแปลกๆแล้วว่ะเดี๋ยวไปลุยต่อนี่ผมตายแม่งตายบ่อยชิบหายเลยไม่ได้ตั้งใจตายเนี่ยตั้งใจเอาหมามาสู้แม่งก็ดันสู้ไม่ได้นะครับ บางทีเราอาจจะสมาธิไปอยู่กับ ตัวอีกตัวเนาะก็เลยโดนรัวๆนะครับเรียกได้ว่าพี่เขียวนี่แม่งฆ่าแล้วฆ่าอีกก็แบบไม่น่าสักทีนะครับ นี่เตะไข่โดล่วงไปนะครับ วาร์ปเข้าไปแต่เล็งไคโดนะแต่วืด มันจะมีช่วงที่เราเล็งพลาดบ้างนะครับผมจะใช้ตัวเล็งตัวข้างบนเนาะเป็นเป็นคีย์ลัดเนาะ ก็ มาแฉงกลับมาอีกทีมาดูว่าเราเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ โดดไป ปาดเข้าไปครับ โอ้โหใครมาฆ่าไปเจ็ดแล้วเนี่ยเขียวแน่เลย แทงไปปืบห้าพันอันนี้คือตีเบาเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เหรียญโบแอทแทกมาเนาะมันเป็นเซตที่เอามาลองก่อนนะเนาะปึ้งเนี่ยครับจะเห็นว่าเลือดเด้งเนาะเมื่อกี้ยัง เอช พี เยอะอยู่เนาะแล้วเราก็สู้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะดูเนี่ยโดน damage เจ็ดร้อยกว่าเองนะครับผมก็เลยเลือดไม่เด้งเนาะ เพราะว่ามันไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นว่าพอมัน limit เหลือเลือดหนึ่งเนี่ยเราจะโดน damage น้อยนะครับก็เลยสรุปว่าไม่สำเร็จนะครับผมเหรียญเซตนี้ของผมเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับที่ผม test อะเนาะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะแพ้ไปตามระเบียบนะครับก็เฉียดฉิวเหมือนกันนี่ถ้าเล่นดีๆนี่น่าจะไม่น่าพาพี่เขียวแพ้เลยเสียใจจริงๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับนี่เป็นแนวทางการเล่นของผมนะมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์สำหรับผู้เล่นแต่ว่ามันเป็นความสนุกของคนเล่นนะครับที่เราพยายามแบบหาทางทำให้อะไรที่มันเฮ้ยสู้ไม่ได้แต่ว่ากลับกลายเป็นสู้ได้ขึ้นมาเนาะซึ่งซึ่งอันนี้ก็ยังนับว่าเป็นอันที่ล้มเหลวอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรไว้หากันต่อไปนะครับเป็นความสนุกของเกมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ